ทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน ที่ไปเฮ็ดงานทุกคน จังได้จังว่าลงรถเมล์ผิดป้ายเนาะ ย่างติละบัดนี้พุ่นล่ะ เทิงกับหิมะ มื้อนี้พายุหิมะเข้าเนาะทุกคน วันนี้ก็ว่าสิเบิ่งดีๆแล้วล่ะ มันเป็นมืดเป็นมืดมืดแบบนี้ทุกคนมันเป็นมืดมืดสิเนาะ ก็นั่งเพลินแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปนำเนาะ เฮ้ย จังได๋ล่ะล่ะว่าอัน เลยไปไหม เลยบักไก่ซะด้วยนะ โอ้ย ย่างลบขึ้นตัวทุกคน อากาศเป็นมืดมืดสลัวสลัวจังสี่ละมันนั่น อันนี้ก็สี่สี่สิบเอ็ดโมงค่ะทุกคนแต่ว่าหั่น มันเป็นจังสี่เพราะว่าพายุหิมะเข้าเนาะ อยู่นี่ก็สิหาแดดลำบากนิดนึง คันเห็นแดดออกนี่ก็ดีใจเด้ทุกคน นี่เฮาสิมาเฮ็ดงานหม้องนี้ทุกคน แต่เฮาหันนั่งรถเมล์กายเนาะ จริงๆแล้วเฮาต้องลงป้ายนั่น โอ้ย ย่างไกลแฮง เฮ้ย ยังแต่มีเมื่อยอยู่ ยังแต่เดี๋ยวมาย่างลุยหิมะอีกทุกคนมา นี่เฮาจะมาเฮ็ดงานหม้องนี้ อัน มันเป็นร้านอาหารหม้องนี้เนาะแต่ว่า อยากบอกว่าคนมากินหลายหลายเด้ บ่ฮู้ว่าอาหารแซ่บหรืออิหยังเพราะว่าการก็บ่เคยซื้อกินเนาะ ห่อแต่ข้าวมากินเองค่ะทุกคน เบิ่ง อันนี้ย่างเอาเด้อทุกคนนะ <laughs> ย่างแล้วก็ถือโทรศัพท์เทิงกับหิมะ อุ้ยงึดหลาย งึดเจ้าของหลายทุกคนเบิ่ง <laughs> แต่ก็ เหลือเวลาอยู่ดอกเหลือเวลาอยู่ช่วงสิเข้ามา เขาเฮ็ดงานสิบเอ็ดโมงเนาะ เสียงรถไถหิมะ มึงดู กองหิมะเพลินเทินเถิกทุกคนเอ้ย <laughs> พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศอันลงรถผิดทางนี่ละรถลงผิดป้ายเนาะ นี่เขาจะไปหม่องนี้ทุกคน อันที่เห็นแจ้งๆนั้นมันเหมือนว่าดวงอาทิตย์มันจะอยู่หม่องหั้นเนาะ อันนี้มันมืดเลยทุกคนคันหิมะตกมาแบบนี้ เฮ็ดให้เรามืดเนาะแต่เราก็ค่อยย่างเอา บรรยากาศ หิมะคูลงมาขวบๆพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งว่าอัน ข้างในน่ะ พุ่นน่ะกินอาหารหอมชุยๆมากทุกคน <laughs> แต่ก็บ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แต่คนมากินหลายหลาย ปานมาแจกฟรีพุ่นล่ะทุกคนแต่ว่าการก็บ่เคยซิมดอก เป็นสิบยูโรเนาะเสียดายเงิน สิบยูโรก็เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงค่อยสิได้เนาะ เขาเจ้าก็มากินนี่ด้านหน้าค่ะทุกคน ด้านหน้า สิพาเขาไปเบิ่งเด้อ เขาเจ้าขายชีสนำเด้ทุกคน ขายชีสนำ ก็สิถูกตัว สำหรับคนรวยเนาะ สำหรับคนเฮาหาเช้ากินค่ำก็ ก็บ่อยากซื้อกินนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง เฮ้ย ฮอดด้านหน้าล่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ นี่ดู ชีสเด้ทุกคน ชีส อันที่ฟ้าขอบๆไว้นี่คือเขาให้ชิมเด้ ใส่กรอกเขา ชีส ผู้เพิ่นมักกินก็กินเนาะ มีของแบบว่าขายของแบบเหมือนคล้ายๆโอท็อปนำเด้ทุกคน ของเยอะแยะค่ะทุกคนในนี่ นี่ค่ะ เทียนหงเทียนหอมก็มีเนาะ การ์ดก็มี พวกน้ำพงน้ำผึ้งก็มีทุกอย่างเหมือนของเหมือนร้านโอท็อปอะ มีงัวนำเด้ทุกคน <laughs> มอ อืมเป็นตาย้านแท้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ บ๊ายบายค่ะ